เดี๋ยวเราจะ พามาชิม ก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ วัดยางงาม ก๋วยเตี๋ยว มาลีนะครับ วัดยางงาม ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า เห็นป้ายไกลๆนะครับ อ่านไม่ออก ก็ ใครที่ไม่รู้นะครับ ขับ ตรงเข้าไปเลย วันนี้ขายนะที่ป้ายเขาติดว่าอย่างนั้นวันนี้ขาย ได้กินแล้ว ก็เข้ามาจอดกันได้เลยในวัดยางงามอำเภอปากท่อนะครับ หาที่ เหมาะจอด เข้ามาตรงนี้ ป้ายนี้
โอเค ถึงเวลาที่เราจะได้มา ลองชิมกันแล้วครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอ คลุกเคล้ากันให้เข้ากันก่อน ก๋วยเตี๋ยวมาลีนี่ดีอย่างคือมันไม่ต้องปรุงเลยนะครับ แต่ว่าจะออกหวานนำนะครับ เดี๋ยวผมจะ คีบให้ดู เขาจะมีตับให้ด้วยนะครับเนี่ย ไม่เห็นใกล้ๆหน่อยโอเคตับ นะครับ จัดการ อันนี้แห้งนะครับ อันนี้ต้มยำ
เท่าไหร่ครับ 45
ร้านก๋วยเตี๋ยวมาลีเนี่ยครับมันจะอยู่ติดคลองเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลองแควอ้อมนะครับ ก็ยังไงก็ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ